ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Conference นะครับ ผ่านเครื่องโทรศัพท์ NEC นะครับ ที่เป็นเครื่องดิจิตอลนะครับ วิธีการนะครับให้เราทำการโทรไปหาเบอร์ภายในหรือว่าเบอร์สายนอกเบอร์ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเราจะโทรไปเครื่องข้างๆนะครับ เมื่อเครื่องข้างๆรับสายปุ๊บนะครับ ต่อไปนะครับ หากว่าเราต้องการเพิ่มบุคคลที่ 3 นะครับ เพื่อเข้ามา Conference นะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่ม Conference นะครับ ก็คือปุ่มตรงนี้ ใต้หน้าจอก็คือปุ่มนี้ครับ ปุ่มที่ 1 ก็กดปุ๊บนะครับ เครื่องที่ 2 เครื่องนี้นะครับ จะถูกพักสายไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกดไปยังหมายเลขที่เราต้องการนะครับ เช่นเบอร์ 220 ผมโทรไป 220 นะครับ พอ 220 ยกหูรับสายปุ๊บนะครับ ที่หน้าจอจะขึ้นคำว่า add แล้วก็ release ทิ้งนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม add 1 ครั้งนะครับ มันจะมีคำว่า begin นะครับ ถ้าเรากดคำว่า begin มันจะเริ่มทำการ conference นะครับทีเนี้ยมันก็จะบอกว่าเรา conference กับใครบ้าง conference กับคนที่ 1 คนที่ 2 ตัวเราเองเป็นคนที่ 3 นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะเพิ่มคนที่ 4 5 6 เข้าไป ก็สามารถกดปุ่ม conference นะครับ แล้วก็กดเบอร์ไปที่ปลายทางที่เราต้องการได้นะครับ แล้วค่อยมากด add แล้วก็ begin อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มคน conference เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆ พี่ๆ ลองไปทำกันดูนะครับ ไม่น่าจะยาก ขอบคุณครับ